สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ World Wide Web นะฮะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวด่วน 2 นาทีกันวันนี้เรามีอะไรมารีวิวเดี๋ยวไปรับชมกันเลยไป แล้วฮะวันนี้เราก็จะมารีวิวน้ำยาของค่าย Let's Get Pod นะซึ่งตัวนี้เป็นตัวแรกและเป็นตัวชูโรงเขาเลยก็คือ Wrigley Double Mint Nic Salt รสชาติ Wrigley Double Mint PG 50 VG 50 นิโคติน 30 mg 30 ml สายเย็นหลายๆคนน่ะพยายามมองหาน้ำยาอยู่ใช่ไหมสายเย็นนะมันก็มีไม่กี่ตัวที่แบบว่าดูดแล้วมันแบบหอมสดชื่นอร่อยรู้สึกถูกปากคนไทยอ่ะผมได้ลองไปนิดหน่อยแล้วมันจะเด็ดดวงเด็ดสระตีสแวกแจ๊บสแวกแก๊กยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ฟังนะครับตัวที่ผมใช้นะครับจะเป็น Smoke and Fix ในการรีวิวขอดมหน่อยนึงนะโอ้ยกลิ่นหอมสดชื่นมากทะลุยางสุดๆมาเริ่มเสียบ ดูด มันเหมาะกับการเริ่มต้นความสดชื่นของทุกๆวันอะเปปเปอร์มินต์อะเปปเปอร์มินต์มันคือสาระแหน่เว้ยเอาไว้แดกกับลาบมันมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของมันแล้วบวกกับความเย็นแบบเย็นพอดีอะมันไม่ได้เย็นแบบหูแสบคอหรืออะไรอย่างงี้นะความเย็นที่แบบอบอวลอยู่ในปากเราสดชื่นกลิ่นลมหายใจเราอะมันจะเป็นกลิ่นแบบ Double Mint เลยมันจะเป็น feel เหมือนเราเคี้ยวหมากฝรั่งแบบ Double Mint อะจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือแบบรสชาติมันจะแบบหวานพอดีเย็นพอดี นิโคตินนะครับไม่ระคายคอไม่บาดคอเลยรู้สึกว่าไม่กระแทกคอนะแต่ว่าลองสูบไปประมาณ 5-6 คำเนี่ยตึงๆเล็กน้อยก็แสดงว่าตัวเนี้ยดูดน้ำยาแล้วถึงอิ่มอ่ะมีความแบบ feel ที่แบบอิ่มเอมใจแบบตื้นตันอ่ะ เขียนข้างๆว่า Start Fresh เริ่มต้นความสดชื่นอ่ะทำออกมาได้ดีมากๆเป็นตัวชูโรงของ Let's Get Pod คือถ้าเกิดเขาทำตัวแรกมามาตรฐานสูงขนาดนี้ตัวต่อไปจะขนาดไหนครับคุณผู้ชมให้คะแนนสำหรับน้ำยาตัวนี้กันดีกว่าขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแต่ละท่านนะครับความหวานเนี่ย2ครับเต็ม5นะครับความเย็นนะครับความเย็นเนี่ย 2.5 เต็ม 5 คือมันไม่ได้เย็นมากนะครับคือแบบดูดสบายๆกำลังอร่อยเลยนะครับกลิ่นและรสชาติที่ได้รับนะครับผมให้ที่ 4.5 เต็ม5คือตัวนี้บอกได้เลยว่ากลิ่นที่ได้รับก็คือเป็นกลิ่นแบบเคี้ยวหมากฝรั่ง Double Mint นะครับเวลากลิ่นที่ลอยออกไปเนี่ยโอ้โหตากล้องบอกว่าหอมจัดนะครับกลิ่นขี้ฟันผมเนี่ยหอมจัดเลยสัตว์ไม่ใช่นะเป็นองค์รวมที่ดีครับหวานไม่มากดูดไม่เลี่ยนมีความเย็นนิดๆหอมหมากฝรั่งถ้าเกิดใครที่เป็นสายเย็นนะเบื่อสายผลไม้เบื่อสายแบบขนมอะไรอย่างนี้แล้วผมแนะนำเลยว่าตัวนี้เหมาะมากๆ Double Mint รสชาติเหมือนหมากฝรั่งเป๊ะตรงปกนะคือเอาง่ายๆนะหลักการง่ายๆของน้ำยาที่ดีข้างหน้ามันระบุว่าเป็นอะไรแล้วรสชาติมันเป็นอย่างนั้นน่ะแม่งคือสุดเว้ยโอ้โห ปวดคำซิเวล Let's get pod นะครับผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ส่งตัว Wrigley Double Mint ตัวนี้มาให้เรา test นะครับผมใครอยากไปโดนได้ที่เพจ Let's Get Pod นะครับตอนนี้น่าจะมีถึง V6 แล้วนะครับผมเราจะมีแจกทั้งหมดอีก3รางวัลนะครับ3รางวัล3รางวัลนี้นะครับเราจะมาทำการเล่นกิจกรรมกันภายในเพจ wwv Channel ของเรานั่นเองนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา WWV ครับขอบพระคุณครับผม